One, two, three, come on!
สวัสดี
ครับ
วันนี้มาพบกับช่องบ้านสวนรมิดาครับ วันนี้จะมาดูน้องนักกระโดดเชือกครับ มาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวแม่กับพี่พัชจะช่วยน้องนัทนับนะครับ
เริ่มกันเลยนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามเอ็ด ร้อยสามสอง ร้อยสามสาม ร้อยสามสี่ ร้อยสามห้า ร้อยสามหก ร้อยสามเจ็ด ร้อยสามแปด ร้อยสามเก้า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่เอ็ด ร้อยสี่สอง ร้อยสี่สาม ร้อยสี่สี่ ร้อยสี่ห้า ร้อยสี่หก ร้อยสี่เจ็ด ร้อยสี่แปด ร้อยสี่เก้า ร้อยห้าสิบ
นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนรมิดาด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย